สวัสดีค่ะท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้พี่เลี้ยงจะขอนำเสนอการติดตั้งโปรแกรม SoundCloud บนเครื่องระบบ iOS ของท่านนะคะ ในการฟังเสียงธรรมนำปฏิบัติคอร์สกรรมฐาน Online ทางทีมพี่เลี้ยงจะส่งตารางปฏิบัติธรรมในวันถัดไป พร้อมเสียงธรรมนำปฏิบัติในช่วงเวลา 4 ทุ่มของทุกวันค่ะ ลักษณะตารางจะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านสามารถกดไปที่ลิงก์ที่พี่เลี้ยงส่งมาให้ เพื่อฟังเสียงธรรมในโปรแกรมที่มีชื่อว่า SoundCloud ค่ะ โปรแกรมมีชื่อว่า SoundCloud ค่ะ และเพื่อการฟังเสียงธรรมได้อย่างต่อเนื่อง ท่านสามารถติดตั้งโปรแกรมได้โดยไปที่ App Store นะคะ ไปที่ App Store ไปที่ค้นหาค่ะ ไปที่ค้นหา และพิมพ์คำว่า SoundCloud ค่ะ SoundCloud ค่ะ ท่านจะเห็นโลโก้ที่เป็นรูปก้อนเมฆสีขาวบนพื้นสีส้มนะคะ ตัวนี้แหละค่ะ จากนั้นขอให้ท่านกดรับค่ะ กดรับค่ะ จะมีหน้าจอเพื่อให้ท่านติดตั้งโปรแกรมค่ะ กดติดตั้งค่ะ กดติดตั้งค่ะ เมื่อมีหน้าจอนี้ขึ้นมา แสดงว่าเครื่องของท่านกำลังติดตั้งโปรแกรมอยู่นะคะ ขอให้ท่านรอสักครู่ค่ะ และเมื่อมีปุ่มสีฟ้าปรากฏขึ้น ขอให้ท่านกดที่เปิดค่ะ กดที่เปิดนะคะ หรือกดที่ Open ในเมนูภาษาอังกฤษค่ะ เครื่องจะเชื่อมไปยังโปรแกรม SoundCloud นะคะ SoundCloud ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้ท่าน ขอให้ท่านกดอนุญาตค่ะ กดอนุญาตค่ะ จากนั้นให้กด Create an Account นะคะ กด Create an Account ค่ะ ท่านสามารถเข้าสู่โปรแกรม SoundCloud ด้วยวิธีที่ 1 ผ่านทาง Facebook นะคะ วิธีที่ 2 ผ่านทาง Gmail ค่ะ หรือวิธีที่ 3 ผ่านทางอีเมลของท่านนะคะ ในที่นี้พี่เลี้ยงขอเลือกใช้วิธีที่ 1 ค่ะ คือการเข้าสู่ SoundCloud โดยผ่าน Facebook ท่านสามารถกดที่สัญลักษณ์ Facebook จะมี Terms ขึ้นมานะคะ เป็นเงื่อนไขการใช้งาน ขอให้ท่านกด Accept and Continue ค่ะ กด Accept and Continue ค่ะ SoundCloud ต้องการใช้ facebook.com เพื่อลงชื่อเข้า ขอให้กดปุ่มดำเนินการต่อค่ะ ดำเนินการต่อค่ะ และเมื่อมีหน้าจอเปิดหน้าเว็บนี้ใน Facebook หรือไม่ ขอให้ท่านกดเปิดค่ะ กดเปิดค่ะ เมื่อมีหน้าจอเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ขอให้ท่านกดดำเนินการต่อค่ะ ดำเนินการต่อค่ะ และ Facebook ต้องการเปิด SoundCloud ขอให้ท่านกดเปิดค่ะ กดเปิดค่ะ จากนั้นท่านสามารถ Create Account โดยแจ้งอายุและเพศของท่านค่ะ Create Account โดยแจ้งอายุและเพศของท่านค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อมีหน้าจอนี้แสดงว่าท่านมีโปรแกรม SoundCloud อยู่บนเครื่องของท่านแล้วค่ะ จะมีหน้าจอ Welcome จาก SoundCloud ท่านสามารถกดปุ่ม Continue ค่ะ กด Continue ค่ะ ในการค้นหาเสียงธรรม ท่านสามารถไปที่แว่นขยายค่ะ ไปที่แว่นขยายค่ะ และพิมพ์คำว่าหลวงพ่อสุรศักดิ์ค่ะ พิมพ์คำว่าหลวงพ่อสุรศักดิ์ค่ะ จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ขอให้ท่านคลิกไปที่หลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีค่ะ คลิกไปที่หลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีค่ะ SoundCloud ชื่อหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีนี้ คือ SoundCloud ของวัดมเหยง และได้รับการอนุญาตจากหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีอย่างเป็นทางการนะคะ หน้าตาของ SoundCloud วัดมเหยงจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอให้ท่านกดที่ follow กดที่ follow ค่ะ จะมีสัญลักษณ์ following ขึ้นมานะคะ ท่านสามารถรับฟังเสียงธรรมล่าสุดได้ตลอดค่ะ เสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรม SoundCloud แล้วนะคะ ขอให้ท่านลองเปิดฟังเสียงธรรมนะคะ จะมีเสียงธรรมมากมายจากหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ